Ai Channel ตอนพิเศษประจำวันทอดกฐินธรรมชัยที่วัดพระธรรมกาย ประจำวันอาทิตย์ที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนี้ริ้วขบวนกฐินกำลังเคลื่อนมานะครับ อยากให้ได้ดูสภาพความเป็นจริงณตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ สาธุชนมากันล้นหลามจริงๆนะครับ แน่นไม่มีที่นั่งเลยริ้วขบวนกฐินกำลังเดินดูนะครับ
สาธุชนท่านใดยังไม่มีที่นั่งนะครับ เรียนเชิญด้านในได้นะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูนะครับ
เรียนเชิญด้านในได้เลยนะครับ
นี่คือริ้วขบวน กฐินที่วัดพระธรรมกายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่ในบรรยากาศที่ทุกคนกำลัง มีความปลื้มปิติที่ได้สร้างบุญใหญ่ในสถานการณ์ ที่เกิดขึ้นขณะนี้และน้อมเอาบุญที่เกิดขึ้นวันนี้ ถวายแด่พระเจ้าอยู่หัว ผู้ที่เป็นที่รักและเคารพยิ่งของคนไทยเราทุกคน นี่คือบรรยากาศที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆที่วัดพระธรรมกายขณะนี้นะครับ